มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับสตาร์นะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยแล้วก็มาบอกศัพท์ภาษาอังกฤษหรือว่าสแลงภาษาอังกฤษนะคะ ที่เป็นคำที่คนอังกฤษเขาใช้กันนะคะ อย่างเช่นคำว่า cheeky อะไรประมาณนี้นะคะ cheeky ก็คือการที่แบบว่าแบบ cheeky ก็คือการทะลึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าการที่แบบว่าการพูดแบบกวนกวนนิดนึงนะคะ she's so cheeky ประมาณนี้นะคะ ก็คือแบบว่า she แบบกวนนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะคำที่คนที่นี่พูดกันบ่อยนะคะ ก็คือแบบ she's so cheeky, he's so cheeky ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีแบบในความหมายอื่นๆด้วย แต่อันนี้เป็นคำสแลงที่คนที่นี่ก็พูดกันนะคะ แล้วก็มีคำว่า rubbish นะคะ rubbish ที่ไม่ได้แปลว่า ซึ่งจริงๆก็แปลว่าขยะนั่นแหละ แต่ว่าอีกความหมายหนึ่งของคนที่นี่ที่เป็นแบบว่า British เลยนะคะ ก็คือการที่พูดอะไรไร้สาระแบบว่าไม่ได้เรื่องหรอกอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณว่า rubbish อะไรเงี้ยอย่างพูดอะไรมาแล้วก็เหมือนเราแบบว่ามันเป็นอะไรที่ไร้สาระอะไรประมาณนี้นะ มันเป็นคำที่แบบว่าเป็นคำที่เหมือนคนที่สนิทกัน แล้วมาเล่าอะไรให้คนนั้นฟังมาสมมติว่ามีเพื่อนที่สนิทแล้วก็มาเล่าให้เราฟังเนี่ยถ้าเราไม่อยากเชื่อเขามันเป็นเรื่องไร้สาระเรามา you are talking rubbish <laughs> ประมาณนี้นะ แล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะก็คือคำว่า piss off ก็คือไปไกลนะคะ ไปแบบโน่นเลยนะคะ แบบคือคำว่า piss off หรือว่า back off นะคะ อะไรอย่างงี้ก็คือเป็นคำที่ไม่ต้องเข้ามาใกล้ฉันนะคะ ไปไกลๆนะคะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งคำที่เป็นคนพูดกันบ่อยนะคะ ของคนที่นี่ถ้าคุณได้ยินคำว่า piss off ก็คือการที่แบบว่าคนเนี้ยแบบอารมณ์มาทำให้อารมณ์เสียอะไรประมาณนี้ you can piss off now อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งคำนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งประโยคที่แบบมีสามคำก็คือ taking the piss ก็คือการที่แบบว่า กวนปั่นประสาท แล้วก็แบบคือ annoy annoy ก็คือการที่แบบกวนอะไรประมาณนี้นะก็คือแบบการล้อเลียนการแบบว่าเขาเหมือนสมมติว่าสตาร์คุยกับเพื่อน แล้วก็พูดถึงบุคคลที่สามอะไรอย่างนี้นะคะ สมมติว่าคนที่เราพูดถึงชื่อ A คนที่เราคุยด้วยเราคุยกับ B ใช่ไหมคือแบบเราก็บอกว่า take a เดี๋ยวเขาเรียกว่า take the piss off คนคนนี้นะคะ ก็คือการที่แบบพูดแบบล้อเลียนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือนี่ก็คืออีกคำสแลงที่สตาร์เอามาพูดคุยในวันนี้เนาะโอเค เดี๋ยววันหลังก็จะมาพูดถึงคำอื่นๆนะคะ ในประเทศอังกฤษว่าคำสแลงที่คนที่นี่พูดกันมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็คือมี 4 คำที่เราให้ไปนะคะ เดี๋ยวคราวหน้ามาดูกันว่าสตาร์จะพูดคำว่าอะไรนะคะ